ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์เป็นองค์กรเพื่อสังคม หนึ่ง ช่วยเหลือตนเอง ช่วยเหลือเพื่อน และช่วยเหลือสังคม ด้านการกุศลต่างๆ ไหนบอกว่าไม่มีเงินลงทุนยังไงล่ะ จริงๆแล้วเราเรียกว่าเงินบริจาคครั้งเดียวตลอดชีวิตของเรา และเราก็ได้เป็นมรดกตกทอดสู่ลูกหลานเหลนโหลนเรานะคะ และเราก็จะมีการคุ้มครองหลัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าคุณเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเสียชีวิต ทายาทก็จะได้รับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะคะ และวันนี้เราจะมาดูผังจักรวาลกันว่าคุณสละสิทธิ์ทรัพย์แล้วครั้งเดียวตลอดชีวิต คุณไม่ต้องไปจ่ายอะไรอีก และมาดูว่าคุณจะได้รายรับแบบไหนตามมาค่ะ มาดูนะคะ คนที่หนึ่งที่ไปแนะนำคุณมาจะได้รับ เก้าร้อย บาท คนที่สองจะได้รับ สองร้อย บาท คนที่สามจะได้รับ หนึ่งร้อย บาท คนที่สี่ ที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด จะได้รับ ห้าสิบ บาท เขาเรียกว่า เจ็ด ชั้นสายบุญค่ะ และ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ถูกแจงไปบริจาคช่วยเพื่อนนะคะ และเหลืออีก ห้าร้อยห้าสิบ ไปไหนบ้าง คุณจะได้รับเสื้อหนึ่งตัวนะคะ เสื้อผู้นำมีสีขาวและสีดำคอโปโล ตามไซส์เลือกเอาได้หนึ่งตัว สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เข้าชมรม สองร้อย เข้ามูลนิธิ หนึ่งร้อย บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท โปร่งใสชัดเจนตรวจสอบได้ ตรงนี้แตกต่างกับแชร์ลูกโซ่ไหมคะ คุณก็จะได้เป็นผู้นำไปเผยแผ่บอกบุญได้ทั่วโลก แนะนำหนึ่งคนคุณรับ เก้าร้อย แนะนำสิบคนคุณได้รับ เก้าพัน บาท และคุณก็ติดตำแหน่งเรียกว่าเซนต์มริตนักบุญ ตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่มีตกค่ะ และไม่มีการปิดยอดเพราะเราไม่ใช่ธุรกิจ คุณไปแนะนำโครงการสัจจะสงเคราะห์ คุณได้รับ สามร้อย บาท ถ้าเกิดว่ามีการเสียชีวิต คุณก็จะได้รับแบบเงื่อนไข เข้ามาฟังดูนะคะ ทักมานะคะ ทักมาหาครูนวลนงพลังบุญ หรือว่าใครแชร์คลิปนี้ให้กับคุณ คุณทักผู้นำมาได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ด้วยกันนะคะ เราสายบุญด้วยกัน